คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ทำขึ้นโดยรวบรวมจากประสบการณ์ในช่วงเวลาหนึ่งของครอบครัวธรรมดาธรรมดาที่พ่อกับแม่เลือกที่จะส่งลูกสาวสองคนไปเรียนที่สิงคโปร์ตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งกว่าจะมาถึงจุดนี้ ครอบครัวของพวกเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ฝากติดตามชมและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่แม่จะเล่าว่ากระบวนการผ่าตัด เอ่อ กระดูกคอ ที่มันทับเส้นประสาทเนี่ยเป็นยังไง แม่อยากคุยกับพี่หอมน้องปั้นก่อน เราจะต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะลูก โชคดีที่พ่อกับแม่ได้ทำประกันชีวิตกันเอาไว้ ไม่อย่างนั้นพ่อกับแม่คงแย่เหมือนกันกับค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลครั้งนี้นะคะ แม่อยากให้ลูกทั้งสองคน aware แล้วก็รู้จักในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง ณ เวลาแบบนี้มันเป็นการยืนยันให้เรารู้เลยว่า cash is king ถูกไหมคะลูก คือแม่กำลังจะบอกว่าถ้าเรารู้จักอดออมเงินและมีเงินสดเอาไว้ หรือว่ามีทรัพย์สินเอาไว้ วันที่เราเจ็บป่วยอย่างน้อยเราก็มีเงินที่จะทำการรักษาพยาบาลตัวเอง ประกันชีวิต กรมธรรม์ประกันชีวิตที่พ่อกับแม่ทำไว้ให้ มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วแม่บอกได้เลยว่า ตลอดชีวิตการทำงานของแม่ครึ่งหนึ่ง แม่อยู่ในวงการประกันชีวิต Life Insurance นะคะ แม่บอกได้เลยว่าการเคลมประกันนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ก็ไม่ใช่ความผิดของบริษัทประกันนะคะ เพราะว่าแต่ละบริษัทเขาก็มีเงื่อนไข มีข้อกำหนดในการที่จะทำการจ่ายเงินผลประโยชน์หรือ เอ่อ ค่าสินไหมให้กับลูกค้า ซึ่งตรงนั้นเราในฐานะผู้บริโภคหรือผู้เอาประกัน จะต้องศึกษาให้ดี แล้วก็เรียนรู้วิธีที่จะรักษาสิทธิ์ของตัวเองอะนะคะ ประกันชีวิตที่แม่ทำไว้ให้แม่คิดว่ามันก็น่าจะ cover ในอนาคตให้กับลูกทั้งในด้านการเงินแล้วก็ในการรักษาร่างกายของลูก